สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวของการเผชิญกับความตกต่ำหรือชีวิตที่ตกต่ำ บางครั้งบางคนก็เรียกว่าชีวิตขาลงนะครับ ชีวิตขาลงนี้เราจะต้องป้องกันตัวเองและเราจะต้องรู้จักหลุมพรางเมื่อวานนี้ผมได้เกริ่นนำครับเรื่องของหลุมพรางสามประการและวิธีระวังสามประการนี้เราจะพูดถึงประการแรกครับ การที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงหลุมพรางหรือกับดัก ของความตกต่ำหรือชีวิตขาลง ประการแรกครับ ถ้าเรา มีนิสัยที่จะไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองนั้น เรากำลัง หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวครับเรากำลังหา ชีวิตขาลง เพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่เคยถอดบทเรียนเราไม่เคยเรียนรู้และนี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ เราจะมาดูจากพระคัมภีร์นะครับว่าชีวิตของแซมสันนั้นเขามีจุดอ่อนและถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากครับจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตแซมสันมีจุดอ่อนใหญ่ๆอยู่สองประการด้วยกันสองอย่างด้วยกันครับ และเขาไม่เคยฝึกฝนและไม่เคยประสบความสำเร็จในการควบคุมจุดอ่อนทั้งสองนี้ จุดอ่อนทั้งสองนี้มันจึงคอยรบกวนเขาตลอดชีวิต และการรบกวนนั้นเป็นเหตุที่ทำให้เขาตกอับครับ ความอ่อนแอหรือจุดอ่อนอย่างแรกก็คืออารมณ์ร้าย แซมสันนั้นเป็นคนโกรธง่ายครับ แล้วชอบระเบิดโทสะออกมาบ่อยๆ การระเบิดโทสะของเขานั้นเราจะเห็น ว่าเวลาระเบิดโทสะที่ไรนะครับ เนื่องจากถูกกระตุ้น และตอบสนองด้วยความรุนแรง ดังนั้นคนอื่นเดือดร้อนครับ และก็นำไปถึงการเสียชีวิต ด้วยการท้าทายเล็กๆนิดเดียว ด้วยการรู้สึกว่าตนเองนั้นถูกหยามเกียรติหยามน้ำหน้า นั่นคือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายบางคนก็เป็นอย่างนั้น ผมเองนั้นเคยเป็นหนึ่งในสิ่งนั้นด้วย แต่ผมก็ยังต้องขอบคุณพระเจ้าว่ายังไม่เคยทำให้ใครเสียชีวิตนะครับ แต่ประเด็นของแซมสันนั้น คือเขาโกรธง่าย แล้วการระเบิดโทสะของเขานั้น มันทำให้พระคัมภีร์บันทึกครับว่า แรงจูงใจ นิดเดียวครับก็คือการท้าทาย การท้าทายเล็กๆนี่แหละครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ในวินิจฉัยผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ข้อสิบสองถึงสิบเก้านะครับผมจะอัญเชิญมาอยู่ท่ามกลางพี่น้องในเช้าวันนี้ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ แซมสันกล่าวกับพวกเขาว่าให้ข้าทายปริศนาพวกเจ้าสักข้อหนึ่งเถิด ถ้าทายได้ก่อนจบการเลี้ยงเจ็ดวัน ข้าจะให้เสื้อป่านสามสิบชุดและเสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดด้วย ถ้าพวกเจ้าทายไม่ได้ก็ต้องให้เสื้อป่านสามสิบชุดกับเสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดแก่ข้าพวกเขาก็ตอบท่านว่าทายมาเถิดเราจะฟัง ดังนั้นแซมสันจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่ามีของกินออกมาจากตัวผู้กินมีของรสหวานออกจากตัวที่แข็งแรง ในสามวันพวกเขาก็ยังแก้ปริศนาไม่ได้ พอถึงวันที่เจ็ดพวกเขาก็กล่าวกับภรรยาของแซมสันว่าจงล่อหลอกผัวเจ้าให้แก้ปริศนานี้แก่เรามิฉะนั้นเราจะเอาไฟเผาเจ้ากับบ้านบิดาของเจ้าเสียเจ้าเชิญเรามาโดยหวังจะทำให้เรายากจนหรือภรรยาของแซมสันไปร้องไห้กับแซมสันว่าเธอเกลียดฉันเธอไม่รักฉันเธอทายปริศนาแก่ชาวเมืองของฉันและเธอก็ไม่แก้ปริศนาให้ฉันฟังแซมสันจึงบอกว่านี่แน่พ่อแม่ของฉันฉันยังไม่บอกเลยจะบอกเธอได้อย่างไรนางร้องไห้กับแซมสันตลอดเจ็ดวันซึ่งเป็นวันเลี้ยงกันนั้นในวันที่เจ็ดแซมสันก็แก้ปริศนาให้นางฟังเพราะนางพูดคาดคั้นท่านและท่านก็บอกคำแก้ปริศนาให้ชาวเมืองของนางพอวันที่เจ็ดก่อนดวงอาทิตย์ตกชาวเมืองจึงบอกแซมสันว่ามีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้งมีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโตแซมสันจึงบอกพวกเขาว่าถ้าเจ้าไม่เอาแม่โคของข้าช่วยไถเจ้าคงแก้ปริศนาของข้าไม่ได้ แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือแซมสันอย่างฉับพลันท่านจึงลงไปที่เมืองอัชเคโลนฆ่าชาวเมืองนั้นเสียสามสิบคนริบเอาข้าวของและมอบเสื้อเที่ยวงานให้แก่ผู้ที่แก้ปริศนาแล้วท่านก็กลับบ้านของบิดาท่านด้วยความโกรธจัดส่วนภรรยาของแซมสันนั้นก็ถูกยกให้แก่เพื่อนของแซมสันซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นเสีย พี่น้องครับในข้อที่สิบเก้านะครับ มีคำว่าโกรธจัดและนี่คือจุดอ่อนประการแรกของแซมสันนะครับ คือแซมสันเป็นพวกที่ขี้โมโห และจากเหตุการณ์นี้เองเราจะเห็นนะครับว่ามีคนตายไปสามสิบคนเพราะเนื่องจาก การ พนันขันต่อการทายปริศนาปัญหา ที่ไม่มีสาระ แซมสันนั้นก็ใช้ของประทานหรือกำลังพิเศษเรี่ยวแรงพิเศษที่พระเจ้าประทานให้มานั้น ในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะความโกรธของเขาพี่น้องครับอาจจะมีบางคนบางท่านถามผมว่าคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาในชีวิตของแซมสันใช้คำว่าพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลันท่านจึงฉีกสิงโตออกอย่างคนฉีกลูกแพะแต่ถ้าเราถอยกลับไปในบทเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้เช่นกันครับว่า ตอนที่แซมสันนั้นฆ่าสิงโตตัวหนึ่งที่คำรามใส่ท่าน พระคัมภีร์บันทึกไว้ในข้อที่หกของบทเดียวกันนะครับของผู้นิจฉัยบทที่สิบสี่ พระคัมภีร์บันทึกนี้ครับว่า พระวิญญาณของพระเจ้าก็เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน เนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ พระวิญญาณของพระเจ้านำให้คนทำผิดได้ไหม คำตอบคือพระองค์ไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระยาเวห์จะไม่ทำให้ มนุษย์หรือผู้ที่ พระเจ้าประทานพระวิญญาณให้กับเขานั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทีนี้ความหมายตรงนี้ครับแปลว่าอะไร ความหมายตรงนี้ก็ต้องแปลว่าเป็นการใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเขาอย่างเฉพาะตัวเฉพาะเจาะจงของแซมสันก็คือพลังที่เหนือธรรมชาติเขาสามารถฉีกสิงโตได้เขาสามารถที่จะฆ่าคนฟิลิสเตียสามสิบคนได้ในครั้งเดียวนั่นครับคือการใช้ของประทานแต่แซมสันนั้นด้วยความโมโห ด้วยความรู้สึกเย่อหยิ่งเขาใช้ของประทานที่พระเจ้าได้มอบให้กับเขาอย่างไม่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่บางคน บางท่านได้ทำเหมือนกันครับ พระเจ้าประทานหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเราในชีวิตของเรา ที่ควรจะใช้ไปในทางที่ดี แต่การทำแบบที่แซมสันทำนั้น ทำให้พระเจ้าเสื่อมเกียรติเมื่อพระเจ้าเสื่อมเกียรติพี่น้องครับพระเจ้าก็ยังให้โอกาสแซมสันอยู่เสมอหลายครั้งทีเดียว ถ้ามองไปในตลอดชีวิตของแซมสันที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ผู้นิจฉัยนี่ครับ เราเห็นเลยครับว่าของประทานนั้นพระเจ้าไม่เคยเอาออก จนกว่าแซมสันนั้นจะทำผิดถึงขั้นสุดท้าย พี่น้องครับความอดทนอดกลั้นของพระเจ้า พระยาเวห์ พระบิดาของเราพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงประทานของประทานมากมายให้กับเรา เมื่อลูกของพระองค์นั้นใช้ผิดวิธีหรือใช้ผิดจุดประสงค์ ใช้ไปในทางที่ไม่ดีแน่นอนครับพระเจ้าจะถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่หลายครั้งทีเดียวพระเจ้าก็ยังคง ให้ของประทานเหล่านี้ให้ความสามารถพิเศษเหล่านี้ให้กับเราแต่เราใช้มันไม่ถูกต้อง พระเจ้าก็รอให้เรากลับใจใหม่ พระเจ้าก็รอให้เราจะมีเวลาใดไหมในอนาคตที่เราจะ เลิกใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเลิกใช้เพื่อตัวเอง แต่ใช้เพื่อพระเจ้า นี่คือสิ่งสำคัญครับ บางคนนะครับมีความสามารถพิเศษบางอย่างบางคนก็มีหลายอย่างด้วยแต่ใช้ในทางทำมาหากินเพื่อตัวเองสมดไม่เคยใช้เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า ไม่เคยใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้มาถวายเกียรติพระองค์ มาเพื่อช่วยคนอื่นให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น ไว้ใช้แต่ตัวเองเก็บไว้ใช้ในทางที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนักแต่ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ไปกว่านั้นนะครับ ในบางเรื่องราวของแซมสันนั้นเขาเพียง แค่เพื่อแก้เผ็ดเขาจุดไฟเผาทุ่งนาทั้งผืน พูดกับพวกที่ไม่ชอบเขา บอกว่าจะต้องล้างแค้นอย่างที่จะไม่รามือจริงๆและนี่คือความผิดพลาดของแซมสันในการใช้ของประทานของพระวิญญาณของพระเจ้า ที่พระเจ้าประทานให้โดยพระคุณของพระองค์ครับ หลังจากนั้นก็มีบันทึกถึงการฆ่าคนนับพันคนเลยทีเดียว นี่คือความอ่อนแอประการแรกคือขี้โมโห และใช้ของประทานของพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้อง ความอ่อนแอประการที่สองครับ ก็คือความปรารถนา ทางด้านตัณหาทางด้านเพศทางด้านร่างกายที่ควบคุมไม่ได้ครับ จริงๆแล้วแซมสันนั้นได้มีของประทานเรื่องของเขาเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง นะครับแต่ในขณะที่ร่างกายแข็งแรงครับจริยธรรมอ่อนแอมาโดยตลอด เขาเจตนาละเลยหลักการของพระเจ้า ชีวิตของเขานั้นช่างเป็น ตัวอย่างทางเลวร้ายนะครับเป็นวงจรของความล้มเหลวที่น่าสมเพชครับ แซมสันนั้นไม่เคยเรียนรู้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องเดิมๆนี่นะครับเวลาอ่านแล้วเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกว่า อยากจะลุ้นชีวิตของแซมสันเหลือเกิน พระคัมภีร์ ก็เขียนนะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเห็นใจแซมสัน เราเข้าข้างแซมสันว่าเมื่อไหร่แซมสันจะได้กลับใจเมื่อไหร่แซมสันจะได้เรียนรู้สักที พี่น้องครับ พอจนในที่สุดเมื่อเราเห็นชีวิตของแซมสันตกต่ำ เราก็รู้สึกในที่สุดก็น่าสมเพชน่าอนาจใจนะครับ เพราะแซมสันไม่เคยเรียนรู้ พี่น้องครับถ้าถามชีวิตของพวกเรา เราเรียนรู้จริงๆแล้วหรือเปล่าครับ เราเรียนรู้จากความผิดพลาดจริงๆแล้วหรือเปล่า เราเรียนรู้จากการที่เรารู้ตัวเองว่าร่างกายของเรา อ่อนแอเรามีความต้องการหลายอย่างเรามีสิ่งเสพติดหลายอย่างเรามีอะไรที่ผูกมัดชีวิตของเราอยู่หลายประการหลายอย่างทีเดียว พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ เพื่อนๆพี่เลี้ยงของเราอาจารย์ผู้รับใช้หรือแม้กระทั่งพี่น้องในกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์ของเราก็คงจะลุ้นอยู่นะครับว่า เราจะ เอาอยู่ไหมเราจะไปไหวไหมเราจะพัฒนาขึ้นได้ไหมเราจะทิ้งสิ่งต่างๆที่ถ่วงอยู่ได้ไหม พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่หลายครั้งทีเดียวชีวิตของเราก็เป็นเหมือนแซมสันครับเพราะว่าเรามีความปรารถนาบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ ร่างกายแข็งแรงจริยธรรมอ่อนแอครับ และชีวิตของแซมสันนั้นเป็นวงจรแห่งความล้มเหลวครับ เขาไม่เคยเรียนรู้ทำเรื่องผิดเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำๆซากๆสำหรับเขาแล้วชีวิตของเขาเหมือนเกมครับ เดี๋ยวนี้เราเล่นเกมกับ เอ ไอ นะครับเราไม่เคยชนะ แม้กระทั่งหมากล้อมหมากรุกระดับโลก ก็แพ้หุ่นยนต์ แน่นอนครับพี่น้องครับเราไปเล่นกับความบาปเราจะแพ้กับความบาปเสมอเราเล่นกับมารซาตาน ด้วยกำลังของเราเองไม่มีทางที่จะเล่นกับมันได้ พี่น้องครับอย่าให้ชีวิตของเรานั้นเหมือนเกม ดูๆแล้วมีโอกาสชนะแต่จริงๆแล้วพ่ายแพ้ในที่สุด พี่น้องครับเราจะเข้าไปใกล้ไฟ โดยไม่ไหม้ได้ยังไงครับ แน่นอนครับเมื่อยิ่งใกล้เราก็ยิ่งชินนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บชีวิตเราจะถูกไฟเผา ราคะตัณหา ความผิดบาปเรื่องเพศ การเสพติดอะไรบางอย่าง มันเป็นลักษณะแบบนั้น มันค่อยๆดึงเราครับ เราก็เหมือนกับกบที่ถูกต้มในน้ำอุ่นๆ หลังจากนั้นเมื่อน้ำเริ่มเดือดกบมันก็จะตาย ทั้งที่กบเองนั้นมันสามารถกระโดดได้จากหม้อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันเพลิดเพลินอยู่กับน้ำอุ่นๆ และมันก็เกิดความเคยชินครับ ชีวิตความผิดบาปของเราก็จะเป็นอย่างนั้น เวลาเราถูกล่อลวง นะครับ เราจะค่อยๆ จม ไปในบาป ตกลงไปในบาปที่เล็กๆก่อน หลังจากนั้นมันก็เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ทำให้ชีวิตของเรานั้น จมดิ่งไม่สามารถที่จะ ตื่นขึ้นมา ไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นมา ด้วยตัวเองได้ เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งในพระคุณของพระเจ้า เราจำเป็นที่จะต้องให้มโนธรรม หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงานจริงๆในชีวิตของเรา หลายครั้งทีเดียวชีวิตของพวกเรานะครับ ก็ใช้ของประทานอย่างไม่ถูกต้อง หลายครั้งทีเดียว เราก็ใช้ร่างกายที่พระเจ้าประทานให้กับเราไม่ถูกต้องเหมือนกัน เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ร่างกายเรานั้นเสพสุข เราทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างไม่ถูกต้องเพื่อให้เราได้สมความปรารถนา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาด เราต้องเรียนรู้ครับ เราต้องกลับใจใหม่ สารภาพ ขอการให้อภัยจากพระเจ้า ขอฤทธิเดช ที่เราจะใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานกับเรานั้น อย่างถูกต้อง ถูกพระทัยพระเจ้า ถูกใจพระเจ้าครับ อาเมน